สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Stickman Party นะคะ อือฮึ อันนี้เรามารีวิวเกมเฉยๆนะ คือมันสนุกดีอ่ะ เราก็เลยอยากรีวิวนะ เข้าใจอารมณ์ปะ อ่ะ ต้องกล่องของขวัญนี่ก็คือกล่อง ของวันนะ หนึ่งวันที่มาเล่นเกมก็จะได้ร้อยบาท สองวันก็จะได้สองร้อยห้าสิบ สามวันก็ห้าร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มนะ สุ่มฟรีเลยนะ เพิ่งได้มา อืม กดสุ่ม ว้าย โฆษณา
ผิวของฉันแข็งแรง
เอ้ย โฆษณามาเฉย อ่ะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะ ก็จะเป็น นี้เลยนะคะ อัปเดต นี่ อืม นี่ ส่วนตรงนี้นะ ก็จะเป็น นี้เลยนะคะ ภารกิจ นี่ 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 ทำเสร็จหลายภารกิจก็จะได้หลายตังค์เลย อ่ะ แล้วก็อีกอย่างก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็คืออันดับของ สี่ตัวนะ ตัวนี้จะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ตัวนี้อันดับสอง ตัวนี้อันดับสาม ตัวนี้อันดับสี่นะ อ่ะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่สำหรับซื้อชุดนะคะ บอกตังก็ตรงนี้เลย อืม สีของตัวละครตรงนี้ รถก็ตรงนี้ แล้วก็ รถ บรรทุก ก็ตรงนี้ แล้วก็เครื่องแต่งกายแบบนี้ก็ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้อ่ะก็คือไฟนะคะ อืม มันจะดูโดดเด่นนะคะ อ่า อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อ่า ส่วน อันนี้ก็คือแบบปิดโฆษณานะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือปิดเน็ตนะ โฆษณาจะได้ไม่มา นี่ก็คือ สมัครเฟซ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะ เสียง แล้วก็อันนี้เพลง นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลย ก็คือแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือ เล่นนะคะ เล่นแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือแบบนี้เลย อยากเล่นกับเพื่อนสี่คนก็แบบนี้เลยนะคะ กดไปที่สี่ หรือจะเล่นสามคนก็สามคน อันนี้จะเล่นหนึ่งคนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าสุ่ม สำหรับการ ต่อสู้นะคะ อันนี้ก็คือการต่อสู้นะคะ อันนี้ก็คือ เลือก นะคะ เลือกว่าจะเอาไหน อันนี้ก็คือแบบสุ่ม อืม อันนี้ก็คือจะเลือกห้าอันก็เลือกได้ เลือกเจ็ดอันก็เลือกได้ เลือกเก้าอันก็เลือกได้ อืม อันนี้จะเลือกแค่ห้าพอนะ อ่ะ นี่นะคะ จะเป็นส่วนที่เราสามารถเลือกได้ อืม เลื่อนลงไป อืม เดี๋ยวเราจะ มาเล่นให้ดูนะคะ โอเค อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ อ่ะ อันนี้คือเล่นให้ดูก่อนนะ เย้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  เย้เย้ โอ้โนโอ้โนโอ้โนตาย สามารถเกิดใหม่ได้จ้า บางเกม ไม่ใช่ดิ บางแพ บางแพมันก็สามารถเกิดใหม่ได้นะคะ บาง ข้างหลัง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 ไงโอ้ยแพ้
ส่งฟรีทุกวัน
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคะแนนนะคะ อันนี้ได้คะแนนศูนย์ อันนี้ได้คะแนนสอง หนึ่ง แล้วก็สาม ตัวเราก็จะเป็นตัวสีแดงนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ก็คือ ออกนะคะ หมายถึงออกจากเพนะ อันนี้ก็คือเริ่มใหม่ อันนี้ก็คือเล่นต่อนะคะ รู้อยู่แล้วนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทดลองเล่นดูนะคะ อย่างเช่น จะเล่นแพนี้ เนี่ย จะเล่นแพนี้นะ ก็กดเข้าไป เลือกกี่คนดีก็ เลือกหนึ่งคน หรือไม่ก็เลือกกี่คนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแพนะ ว่าจะเลือกแบบไหน ระหว่างแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ต่อมา ก็ อันนี้ ก็คือ การเล่น แบบว่า ต้องหาสมบัติ ให้ได้ครบนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ต้องหาให้ได้ครบนะ นี่ก็จะเป็นผู้เล่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นสองอันนะคะที่ให้เลือกนะ ว่าจะไปส่วนไหนดี จะไปส่วนนี้แล้วกันนะ อ่ะ นี่ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ ซึ่งเราอ่านไม่ออก อ่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มนะคะ ให้กดนะคะ อืม นี่ ตาเราก่อนเลย เรากดได้หนึ่ง แล้วก็เดินไปหนึ่งนะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ อืม เรามาเล่นกันเลย อ่ะ แพรแรกที่เราจะเล่นนะคะ นั่นก็คือแพร ไหนละกันนะ แพรนี้อ่ะ ทดลองเล่นให้ดูเฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวจะทดลองเล่นสี่คนดูนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ สี่คนก็คือเล่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะมีนิ้ว นิ้ว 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 นะคะ ให้คนอื่นมาจับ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 แบบนี้นะคะ ชิบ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 สวัสดี อ่ะ อ่ะ มาเริ่มเล่นกันเลย เวลาจะหมดแล้ว โอ้ย อ่ะ อืม ก็เล่นแพรเดิมนี่แหละนะ แพรนี้ เล่นหนึ่งคนพอ จะได้เล่นกับมดไง เพราะว่าเราอยู่ที่บ้าน เราเลือกอันนี้แล้วกันนะ มันเป็นมี่ มัมมี่ นี่ตัวละครก็จะขยับได้นะคะ ยิง ยิงมัมมี่ มัมมี่ก็จะ หมุนหมุนหมุนนะ นี่แหละ สาเหตุที่ทำไมเราถึงชอบเล่นแบบนี้ จริง ตายซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ยจะเป็นแต่แต่แล้ว เหลือไอ้เจ้าตัวนี้จริง เอ้ย เอ้ยเอ้ย จริง เอายิงไม่โดน อุ้ยอุ๊บอุ๊บ โอ้ ชนะ โอเค อันนี้ก็คือเล่นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือออกจากแพนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าเกมนะคะ หน้าเกมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลองไปพิมพ์โหลดมาเล่นได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โมชิโมชิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันพูดผิดคำหรือเปล่าเนี่ย ปกติชิโนบุต้องพูดว่าอาราอารานี่นะ โอเค อ่ะ บ๊ายบาย จบ